Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Call of Duty Mobile ในราคาถูกสุดๆ ใช้แค่ Player ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีเกมแนว shooting เกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ถึงเวลาสักทีนะครับ หลังจากที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้ลองเล่นใน live stream ไปนะครับ ว่า เอ้ย มันประมาณไหน meta หลังจากอัปเดต season สิบ มา ก็ต้องบอกเลยว่า Legend ที่ไม่ใช่ top ห้าพัน เราจะเจอปืนแบบประปรายนะครับ แต่ผมมั่นใจเลยว่า top ห้าพัน เท่าที่ผมเคยขึ้นเคยอยู่มานะครับ จะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน จับ meta หมดครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าเป็นพวก rank ที่แบบเป็น Legend ธรรมดาที่ไม่ใช่ ห้าพัน หรือประมาณแบบ top แบบไม่เกินหมื่น อาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีแต่ meta นะครับ แต่ถ้ายิ่ง rank สูง rank สูง rank สูงเนี่ย เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนจะใช้ meta ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ประสบการณ์ที่เคยเจอนะครับ ไม่ต้องฟังผมมากว่า เฮ้ย เจอ meta จริงๆว่ะ ไอ้นี่บอกเจอ meta จริงๆ อาจจะไม่ใช่นะครับ บางคนเนี่ยเขาเล่นปืนที่เขาชอบ บางคนเขาเล่นปืนที่เขาถนัด เล่นปืนที่เขาเข้ามือแล้วมันรีดฝีมือของเขาได้ดีกว่า เขาก็จะเล่นปืนนั้นนะครับ แต่โดยส่วนมาก meta ครับ มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โกงด้วยตัวของมันเอง ไม่ว่าพื้นฐานผู้เล่นจะเก่งหรือไม่เก่ง แต่ปืนมันโกงนะครับ มันจะทำให้ฝีมือ rank การเล่น play อะไรต่างๆ คุณจะเล่นง่ายขึ้นและดีขึ้นนะครับ เนาะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค meta season สิบ ในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ต่างจากเดิมเลยจากซีซั่นเก้า แต่ผมก็จะพูดแบบ meta แบบราชาของสายนั้นๆเลยนะ ว่า เอ้ย king หรือราชาเนี่ย แม่งมีกระบอกไหนในสายพวก เอ อาร์ เอส เอ็ม จี ลูกซอง snipe อะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมก็จะบอกเสริมไปด้วยว่าปืนไหนมันเก่งแบบ จี จี Meta หรือไม่ก็เรียกว่าคนใช้เยอะเจอบ่อย เล่นแล้วแบบ เอ้ย ก็เจอบ่อยนะปืนเนี้ยก็น่าสนใจ มันยิงได้โอเค ไม่ได้ไม่ได้ด้อยกว่า meta เลย อะไรประมาณนั้นผมก็จะพูดถึงปืนแนวๆนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าพูดพูดถึงเทป meta อย่างเดียวเนี่ยมันน่าเบื่อนะครับคลิปเนาะก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหานะ ผมฝากคุณผู้ชมทุกคนเนี่ย กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครหาร้านเติมเกม Call of Duty Mobile นะครับ ผมต้องแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาปืน meta นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มที่สายบนสุดเลยก็คือ Assault Rifle หรือปืน เอ อาร์ นั่นเองนะครับ เอ อาร์ เนี่ยมันจะมีราชาอยู่ ผมให้แบบราชาจริงๆเลยนะ แบบถ้าคุณเล่นแล้วคุณเก่งแน่นอน มันจะมีอยู่สองแบบครับที่คุณชอบ หนึ่ง คุณชอบครบเครื่องแบบสุดๆเลยก็คือแม่งมีทุกอย่างให้คุณ คุณไป เอ็ม โฟร์ ครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบสไตล์ที่ครบเครื่องมีทุกอย่างในกระบอกเดียวเล่นแล้วทุกสถานการณ์คุณแม่งเก่ง ผมเชียร์ เอ็ม โฟร์ ครับ นะครับปืนนี้มันดียังไงปืนนี้ครับ คือแต่ก่อนเนี่ยมันจะมี Type สิบเก้าเป็นราชาเป็น king ใช่ไหมเป็นแบบอันดับหนึ่งเลย meta เอ อาร์ นะครับ Type สิบเก้านี่คือมะเร็งประจำเกมนะครับแต่หลังจาก เอ็ม โฟร์ เข้ามา มันสูสีครับมันสูสีแต่พอถัดจาก patch หนึ่ง หลังจาก เอ็ม โฟร์ มันเข้ามาเนี่ย patch ต่อไปปุ๊บอัปเดตปุ๊บ เอ็ม โฟร์ แม่ง buff เว้ย ปรับเรื่องข้อเสียทุกอย่างเลยครับคือผมเคยพูดในคลิปวิเคราะห์ เอ็ม โฟร์ ที่เข้ามาวันแรกยังไง ว่ามีข้อเสียอะไรทางเกมมันปรับข้อเสียนั้นออกหมดเลยนะครับทำให้ปืนแม่งโกงมากๆในตอนนี้สำหรับผมผมมองว่าอาจจะไม่ได้เจอเยอะในที่ไม่ใช่ top ห้าพัน แต่ถ้าใครที่ลองนะครับผมบอกเลยว่าติดใจทุกคนแน่นอนสำหรับปืนนี้เพราะว่า คล่องตัว damage ระยะการลั่น ควบคุม แม่นยำมีทุกอย่างครับในกระบอกเดียว Type สิบเก้าผมมองว่าโกงอะนะมันครบเครื่องมากๆเลยในปืนกระบอกกระบอกหนึ่งนะครับสาย เอ อาร์ เนี่ยจุดเด่นก็คือมันลุกลับ ดัก ตุ๋ยอะไรทำได้หมดนะมันเป็นปืนสายที่ยืดหยุ่นนะครับแต่พอไอ้คำว่ายืดหยุ่นตรงนั้นน่ะในแต่ละหัวข้อเช่นพวก damage อัตราการลั่นแม่นยำคล่องตัวควบคุมหรือระยะยิงนะครับมันสุดมากกว่าเดิมมันเจ๋งมากกว่าเดิมมันจะทำให้คำว่า เอ อาร์ ที่มันยืดหยุ่นนะครับมันเก่งแบบยืดหยุ่นแบบ มากๆนะครับมันเล่นได้แบบหลาย play หลายจังหวะนะครับ เอ็ม โฟร์ ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วกันสำหรับ เอ อาร์ นะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการปืนที่ครบเครื่องนะย้ำว่าครบเครื่องมีทุกอย่างนะครับเนาะ เอ็ม โฟร์ ผมให้เลยนะครับ damage ดีนะครับและที่สำคัญมัน reload โคตรไวนะครับผมให้ได้เลยมัน reload กว่าพวก meta ที่คุณเจอในเกมแทบจะทุกกระบอกนะครับ ถ้าเทียบอาจจะ ยู เอส เก้า วี เอ็ม พี อะไรพวกนั้นเนาะ หรือปืนอะไรที่มัน reload ไวๆวะ อ่าผมนึกไม่ออก Fennec ไหมเออ Fennec ก็ reload ไวนะมันเป็น เอส เอ็ม จี อันนี้คือเทียบกับ เอส เอ็ม จี เลยนะ ผมรู้สึกว่า เอ็ม โฟร์ แม่ง reload ไวกว่าปืนที่ผมพูดมาเลยครับ กด reload ปั๊บชึบชึบเสร็จแล้วไอ้เหี้ยคือยิงต่อได้เลยนะครับแล้วอย่างที่บอกเกมเรามัน cancel animation reload ได้นะครับมันไม่จำเป็นว่าต้องรอให้ animation มันจบก่อนแล้วถึงจะยิงได้ไม่จำเป็นครับแค่แม็กมันเสียบเข้าตัวปืนคุณกด scope cancel หรือ slide cancel ไปเลยก็ได้ยิงต่อได้เลยครับมันไวอยู่แล้วแล้ว cancel แม่งไวขึ้นมาอีกนะครับ ผมบอกเลยว่า เอ็ม โฟร์ เนี่ยแม่งครบเครื่องมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat โดยรวมแล้วกันของแต่งที่ผมใช้ผมใช้ประมาณนี้นะครับ damage เป็นปืนที่ damage สี่นัดตายนะครับ เม็ดละยี่สิบแปด ศูนย์ถึงสิบแปดเมตรนะครับเกือบยี่สิบเมตรเลยนะเม็ดละยี่สิบแปดนะครับ แล้วตกลงมาเหลือยี่สิบสี่นะครับจากสิบแปดเป็นยี่สิบแปดก็คือ เรียกว่าศูนย์ถึงสิบแปดเมตรจะทำ damage ได้สูงที่สุดของตัวปืนเขาเลยนะครับเนาะเรียกว่าอันนี้คือแบบ top tier ในปืนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า Type สิบเก้า แต่ผมถ้าจำไม่ผิด Type สิบเก้าเหมือนจะแรงกว่านิดนึงปะ อ่า Type สิบเก้าแรงเท่ากันครับ แต่ว่าระยะ ศูนย์ถึงสิบห้า เห็นไหม คือยิงไกลๆอ่ะโดน เอ็ก เอ็ม โฟร์ หมดนะครับ ผมให้ได้เลยว่าโดนหมดนะครับเนาะ อันนี้คือเปรียบเทียบแบบ กระจ่างเลยนะ เพราะว่าคู่แข่งที่พอจะสูสีกับมันได้มีแค่ Type สิบเก้า กระบอกเดียวจริงๆครับ แต่ถ้าวัดกันจริงๆ แบบเริ่มยิงพร้อมกัน ผมก็ยังมองว่า เอ็ม โฟร์ อ่ะในโดยรวมเรื่อง reload ไวอะไรเงี้ยมันสำคัญมากๆนะครับ เพราะปืน เอ อาร์ มันยิงได้ยืดหยุ่นใช่ไหม การที่มันยืดหยุ่นอ่ะบางกระบอกอ่ะแม่ง reload ช้านะครับ มันหน่วงมันหนืดนะครับ แต่ปืนเนี้ยไม่มีเว้ยมันเหมือนเล่น เอส เอ็ม จี ที่ damage แม่งโคตรแรงแล้วมันมีทุกด้านจริงๆนะครับ เนาะประมาณนั้นเนาะสำหรับ เอ็ม โฟร์ จะจะว่าผมอวยก็ได้แต่ ผมหยิบมาทีไรผมไม่เคยผิดหวังนะครับ ไม่เคยมีคำว่าเล่นไม่ออกถ้าจับกระบอกนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสายครบเครื่องของ เอ อาร์ นะครับ อีกสายหนึ่งที่ผมมองว่าแม่งทรงพลังไม่แพ้กันเลยคือสาย damage ครับ สาย damage เนี่ยมันจะมี damage pure ๆกับ damage เผาใช่ไหม ก็ถ้าเป็น damage pure ๆอ่ะผมให้โอเดนคืออันดับหนึ่งครับ โอเดนแรงสุดนะครับ damage pure ๆนะครับโอเดนเนี่ยแต่งยังไงอ่าในเรื่องของแต่งเนี่ยผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับผมจะใช้เซตนี้นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาเล่นโอเดนอ่ะมันมีปัญหากับแรงดีดแนวตั้งพอสมควร นะครับถ้าไม่มี skin แบบที่มัน scope มองง่ายๆเนาะถ้าเป็น scope เดิมๆตัวปืนมันจะค่อนข้างสะบัดค่อนข้างสั่นครับแต่ตามจริงมันก็พอคุมได้นะแต่มันสะบัดมันสั่นพอสมควรนะครับก็เลยมือใหม่เนี่ยถ้าไม่มี skin เนี่ยผมมองว่าเล่นแล้วมันรู้สึกแปลกๆแต่ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมมันก็ใส่ scope เพิ่มได้ครับแล้วแต่คุณผู้ชมเนาะ ประมาณนี้โอเดนสองนัดตายนะครับ ยิงแบบสองนัดไส้ขาดเลยกันเลยทีเดียวนะครับ damage ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ตรงเนาะแต่เล่นจริงๆอ่ะมันยิงสองนัดตายจริงๆนะครับศูนย์ถึงสิบหกเมตรสองนัดตายนี่ผมบอกเลยว่า ใกล้กลางกึ่งกึ่งไกลนะครับ ถ้าเราได้เปิดสักสองนัด ไม่ว่าคุณจะ meta อันดับหนึ่งรวดเร็วครบเครื่องอะไรแค่ไหนแต่ถ้าปืนนี้แม่งยิงได้สองนัด ไอ้ฝั่งนู้นอ่ะไม่ว่ามันจะ meta ทั้งตัวยังไงสองนัดครับดับรอเกิดใหม่นะครับ อันนี้คือความเกรียงของปืนสาย damage เนาะแต่ข้อเสียมันมีไหมมันมีครับ แต่ถ้าคุณรับได้ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหาเลยถ้าคุณจะไต่ rank ถ้าคุณจะขึ้น top rank เนาะ อย่างแรกปืนแรงดีดมันมหาศาลครับ ใช่เพราะว่าแรงต้องแลกด้วยหลายๆอย่าง แรงดีดมหาศาลกระสุนน้อย เรื่องการซูมเรื่องคล่องตัวเรื่อง delay ปืนยกปืนไว reload อะไรเงี้ยช้ากว่า เอ อาร์ ปกติ ประมาณแบบ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยเพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นพวกไทสิบเก้าเล่นพวกโอเดนอะไรพวกนี้มันจะครบเครื่องมันจะจี๊ดมากๆแต่พอมาจับปืนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแทบจะประมาณครึ่งนึงของไอ้กระบอกพวกนั้นเลยในความคล่องตัวคือช้า พอสมควรแต่ถ้าใครจับทางได้เดินเป็นเล่นแล้วรู้สึกแบบเข้าอ่ะสไตล์ผมแม่งเข้าอ่ะผมบอกเลยว่าใน meta ไม่มีใครเอาคุณอยู่นะครับในปืนที่ผมพูดพูดก่อนหน้านี้เนาะ Damage เนาะมันแรงแบบบ้าระห่ำมากๆนะครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าใครที่ไม่ได้ชอบแบบปืนที่มันแบบครบเครื่องเนาะมันอาจจะไม่ถูกใจอยากได้แบบแรงๆไปเลยขอแค่แรงๆ ความมงความแม่นความคล่องตัวอยู่ที่ตัวผมเองอะไรประมาณนี้ คุณจัดได้เลยครับโอเดนมันคือสุดยอดและสำหรับสาย อาร์ ที่แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้ อาจจะมีกระบอกอื่นแรงกว่า ถ้าเขาใส่แม็กพวกแม็ก เอ็ม อาร์ อะไรพวกนี้เนาะแต่ผมบอกเลยว่าถ้า auto เดิมๆ มันใส่ได้ทุกปืนนะครับ และอีกอันนึงจะเป็นทางเลือกนะครับ ถ้าคุณไม่ชอบโอเดนแมนวอร์ครับ ทำไมผมถึงให้แมนวอร์แมนวอร์มีกระสุนไฟนะครับกระสุนไฟสองนัดตายเหมือนกัน แต่สองนัดตายในที่นี้มันไม่ได้สองนัดแปะแปะ แล้วดับเลยนะครับ มันต้องรอเผาไหม้อันนี้ต้องแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนแบบเลือกเอาว่าชอบแบบไหน แมนวอร์เนี่ย เวลาแต่งปืนเนี่ย ข้อที่สำคัญเนี่ยที่มันจะไม่มีผลกับเขาเลยก็คือระยะยิงครับ ไม่ว่าคุณจะใส่ของแต่งแบบยังไงก็ได้เพิ่มคล่องตัวเพิ่มแม่นยำระยะยิงไม่ต้องสนใจเลยครับ ถ้าใช้แม็กเทอร์ไมต์เนาะ เพราะว่า damage มันอยู่ที่ตัวกระสุนนะครับ ระยะยิงไม่เกี่ยวเลยนะครับ ที่จะมีผลกระทบต่อ damage เผาไหม้ของเขานะครับ อาจจะแต่งง่ายอาจจะแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมมองว่าความยากความง่ายเล่นเนี่ย ผมให้สูสีกันกับโอเดนเลย ในเรื่องความเก่งในด้านความแรงนะครับ แต่ข้อเสียของแมนวอร์อาจจะเป็นกระสุนน้อยเนาะแล้วก็พวกการซูมการอะไรช้าคล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆโอเดนเลย แต่ มันจะมี เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือปืนนี้ยิงสองนัดแล้วต้องรอเผาแล้วค่อยตาย แต่แม่งแรงจริงนะครับ แต่โอเดนเนี่ยยิงสองนัดแล้วตายเลยนะครับ แต่ก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของระยะ damage เนาะที่มันแบบ ถ้า ยี่สิบ เมตรอาจจะต้องสามนัด ถ้าศูนย์ถึงสิบห้า เมตรเออสองนัดได้ แต่ว่าในแมนวอร์เนี่ยสองนัดเนี่ยมันดับแทบทุกระยะ ถ้ายิงจังๆที่ตัวท่อนบนนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ อาจจะอธิบายเยอะหน่อยเพราะว่าแมนวอร์เนี่ย มันค่อนข้างจะแล้วแต่คนเนาะ ประมาณนั้นนะครับ นอกนั้นถามว่ามีปืนอื่นไหนที่มันพอเล่นได้ ผมว่า บี พี ห้าสิบ เนี่ยเจอบ่อยนะครับใน Legend เนาะเป็นปืนที่ดีมากๆ สามสิบ นัด ถ้ายิงตาย ถ้าคุณใช้แล้วคุณยิงได้ มันคือ สามสิบ นัดที่ทรงพลังสุดๆนะครับ ไม่ได้ต่างจาก meta แต่การที่มันลั่นแบบร้อยกว่านะครับ กับ สามสิบ นัดมันไม่ไหวนะครับ แม็กสี่ห้า แม็กหกสิบ เล่นไม่ได้นะครับ ข้อเสียมันมหาศาลเกิน เขาแบนเขาเรียกว่าโดน nerf มาจนแบบ คือยับหมาเลยนะครับ เรียกว่าเล่นแล้วไม่ไม่เล่นดีกว่าครับ แม็กสิบเก้าเล่นได้ เกาเล่นได้ ฟาวันเล่นได้ครับ แมดด็อกก็เป็นปืนที่สร้าง damage ได้ มากที่สุดในเกม ผมไม่ได้บอกว่าแรงสุดนะ แต่มันมากที่สุด เพราะว่ามันยิง stack กันหลายนัดนะครับ ในการยิงหนึ่งครั้งเนาะ พวกคีโลก็แรง คลิกซิกก็โอเคนะครับ ถ้า เอ็ม สิบสาม เนี่ยจะ อารมณ์เหมือน น้องๆ พวกไทสิบเก้าน้องๆ พวก เอ็ม โฟร์ แล้วกันนะครับ เป็นปืนที่มีทุกอย่าง แต่ อย่างแรกเลยคือพวกควบคุม พวก damage พวกอะไรเงี้ยอาจจะด้อยไปหน่อยนึง เพราะว่ามันก็นานแล้วเนาะสำหรับปืนนี้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ดี อาร์ เอช ก็มันแนวแนวปืนสามนัดตายนะครับ ก็แล้วแต่เราว่าชอบแบบไหนนะครับ เรามาสายต่อไป ผมต้องบอกก่อนว่าสายที่ผมมีความรู้น้อยที่สุดก็คือสไนลูกซอง แล้วก็ marksman นะครับ สายนี้ผมจะมีความรู้น้อย เพราะผมเล่นน้อย และ ไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่ เพราะผมจะเล่น hardpoint คนเล่น snipe มันน้อยนะครับ แต่เท่าที่ดูๆเนี่ย หลักๆอ่ะ แอล ดับเบิลยู สาม Tundra ยืนพื้น meta อยู่แล้วนะครับ นอกนั้นแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ยถากรรมของมือ snipe แต่ละท่านว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับ แต่หลักๆนะครับ แอล ดับเบิลยู สาม Tundra คือ meta snipe อันดับหนึ่งที่ผมมองว่าเจอตรงไหนคนมันก็เล่นนะครับ เพราะว่ามันน่าจะเป็น snipe ที่ซูมไวสุดในเกมแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แอล เอ็ม จี นะครับ แอล เอ็ม จี นี่ผมก็ต้องพูดงี้ก่อนมันตายตัวมานานแล้ว ถ้าให้อันดับหนึ่งแบบราชาจริงๆนะครับ ผมให้ เอ็ม จี สี่ สอง ยังอยู่นะครับ เนื่องด้วยแม่งเร็ว แรงไหมไม่แรงเลยครับ ตอนนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าแม่งกากมากเรื่อง damage แต่มันเร็วมากๆ และถึงแม่นยำจะเหลือแค่ สี่สิบ นะครับ ยิงตรงแบบไม้บรรทัดเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วปืนมันนิ่งแบบนิ่งมากๆนะครับ ผมให้มันเป็นปืนที่นิ่งสุดในเกมเลยนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ กระสุนตรงยิงได้ตรงเป้า แล้วการที่ปืนมันนิ่งเป้าคุณจะไม่ส่ายไม่สะบัดใช่ไหมครับ มันก็เลยจะตรงเป็นเป็นเหมือนยิงเลเซอร์นะครับ เหมือนยิงเลเซอร์เลยเล่นปืนนี้นะครับ ตรงเด๊ะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยมันมหาศาลจากแต่ก่อนที่มันเป็น meta แบบเวอร์เลยนะครับ ถามว่ามันยัง meta แอล เอ็ม จี อยู่ไหมใช่ครับ แต่การที่มันเป็น meta ใน แอล เอ็ม จี เนี่ยมันก็เวลาเจอพวก เอ อาร์ เจอพวก เอส เอฟ จี เก่งๆเนี่ยมันมีจังหวะได้จังหวะเสียเนาะ แต่แต่ก่อนนี่มันคือ king เลยนะครับ แม่งสู้ได้ทุกกระบอกนะครับเนาะ ก็คือเรื่อง damage ที่โดน nerf ไปเยอะมากๆครับ ตอนแรกเดี๋ยวสามสี่นัดตายไกลๆห้านัดตาย เดี๋ยวนี้นี่ห้าหกเจ็ดนัดเลยนะครับเนาะ แต่ก็ด้วยอัตราการลั่นขนาดนี้แล้วก็ความนิ่งความตรงของกระสุนเนี่ยมันทำให้ยังเล่นง่ายอยู่ ก็รู้สึกว่าคนก็ยังเลือกที่จะเล่นเขาอยู่นะครับ มันไม่มีพูดอะไรมากเนาะ เพราะว่าปืนนี้มันเก่งด้วยตัวมันเอง โดน nerf มายับยังไงมันก็ยังเก่ง ผมก็ยังให้อันดับหนึ่งอยู่เนาะ ต่อมาครับผมให้เป็น Chopper ครับ Chopper เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า ผมลังเลระหว่าง Hooker กับ Chopper เว้ย แต่ Hooker เนี่ยมันค่อนข้างจะแรงครับ ครบเครื่องนะ ถ้าคุณผู้ชมเรียกว่าไม่ไม่ชอบความรวดเร็วในแบบ เอ็ม จี สอง แต่อยากได้ความแรง ความแบบครบเครื่อง ความแรง ความแม่นยำ ระยะยิงคล่องตัว การเล่นง่าย และมีจุดโกงๆหลายอย่าง Hooker ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ damage แรงมาก แต่แนะนำว่าการแต่งต้องใส่ระยะ damage ชิ้นหนึ่งก็คืออันนี้นะครับ ไม่งั้น ยี่สิบ เมตร คุณจะยิงสี่นัดไม่ตายนะครับเนาะ เพราะว่า damage เนี่ยมันก็โดน nerf มาหนัก อารมณ์เดียวๆกันเลย แอล เอ็ม จี ส่วนมากอะไรที่มันโกงก็เวอร์มันจะโดน nerf หนักมากนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Hooker เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนมาหนักจัดๆเลย แต่ก็ยังเล่นได้อยู่ในตอนนี้ ซึ่งผมก็เล่นบ่อย เป็นปืนที่แรงจัดๆยิงแล้วตัวกระตุกเลยนะครับ มากๆนะ ผมให้มันจี้จี้ เอ็ม จี สี่ สอง เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นมันเป็นเล่นมันเข้ามือนะครับ ต่อมา Chopper Chopper ผมต้องบอกงี้ ปืนมัน king นะครับ มันเรียกว่าผมจะให้ meta อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เล่นได้กับทุกเพศทุกวัย ใครเล่นแม่งก็เข้ามือหมดนะครับ เป็นปืนที่เล่นง่ายครับ แต่ข้อเสียอย่างใหญ่เลยก็คือใกล้กลางเท่านั้นครับ ถ้าระยะไกลจริงๆกระสุนมันกระจายเกินนะครับ ผมจะใส่ โอ ดับเบิลยู มาเพิ่มแม่นยำนะครับ หรือมีพวกเนี่ย grip เพิ่มแม่นยำ ลำกล้องเพิ่มแม่นยำขนาดไหน แต่ยิงไกล ยี่สิบ เมตร ยี่สิบห้า เมตร บวกๆเนี่ย หรือระยะแบบไกลๆข้าม site ข้ามจุดเนี่ย กระสุนกระจายมากๆครับ มันเจาะจงเป้าได้ไม่ดีเหมือนพวก เอ็ม จี สี่สอง ที่มันตรงแบบเลเซอร์เนาะ แล้วก็โฮเกอร์ที่มันยังตรงกว่าเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเน้นอเนกประสงค์เล่นง่าย เล่นได้ทุกเพศทุกวัย มือใหม่มือเก่าเล่นได้หมด ผมให้อันดับหนึ่งอ่ะเป็น Chopper นะครับ แต่ถ้าเรื่องความโกง แต่ต้องหัดเล่นหน่อย ต้องเข้ามือหน่อย ผมให้เป็น เอ็ม จี สี่สอง กับโฮเกอร์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าก่อน เพราะว่า แอล เอ็ม จี เนี่ยผมไม่ได้เล่นทุกกระบอกนะครับ ปืนไหนที่ไม่เข้ามือแม้แต่นิดเดียว ผมจะไม่จับ ผมจะไม่เล่นเลยนะครับ ผมก็จะวนอยู่แค่ Chopper Holger นะ แต่อันที่เขาเล่นๆก็จะมี อาร์ พี ดี เนี่ยก็มีคนเล่น แต่ก็น้อยมากๆ พี เค เอ็ม ก็เจอน้อยมากๆครับ หลักๆเจอเยอะสุดเนี่ยน่าจะเป็น เอ็ม จี สี่สอง Holger แล้วก็ Chopper นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ แอล เอ็ม จี นะครับ ต่อมา เอส เอ็ม จี ครับ ผมเรียกว่ามันไม่ต้องพูดกันอยู่ละ ทุกคนน่าจะรู้นะครับ ในความเกรียนของมันนะครับ แล้วก็เป็นคู่หูมะเร็งประจำเกมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบครบเครื่อง feel เหมือน เอ็กซ์ เอ็ม โฟร์ ใน เอ อาร์ เนาะ ผมให้ วี เอ็ม พี ครับ วี เอ็ม พี ถามว่ามันโกงยังไง จะให้เห็นภาพยังไง ถ้าเป็นมือใหม่ หรือคนที่ไม่เคยจับมาก่อนเลย แล้วมาเล่นแล้วมาลองนะครับ วี เอ็ม พี เป็น Fennec ที่อัปเกรดขึ้นมาให้เก่งขึ้น ในด้านต่างๆที่เป็นจุดเด่นของ Fennec นะครับ ปืนนี้จะเก่งขึ้นเป็นหน่อยหนึ่ง และข้อเสียที่เคยมีใน Fennec มันจะถูกปรับปรุงและกลายมาเป็น วี เอ็ม พี กระบอกนี้แล้วนะครับ อันเนี้ยเป็นความรู้สึกส่วนตัวผมที่ผมลองเล่น Fennec แบบเล่นอย่างเดียวจน skin เพชรนะครับ ไม่เคยปั๊มนะครับ ไม่เคยนั่งปั๊มทั้งหมดธรรมดานะ ผมเล่นอย่างเดียวจน skin เพชรเลย ผมก็ตกใจเหมือนกัน เพราะปกติอะมันต้องปั๊มต้องอะไรเนาะ ต้องไปเล่นในโหมดธรรมดา hardpoint shipment อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ว่าผมเล่น Fennec ผมก็มั่นใจว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่น Fennec แล้ว มีประสบการณ์กับมันพอสมควรนะครับ การที่ผมรีวิวอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าเชื่อถือได้ประมาณหนึ่งแน่นอนนะครับ พอมันเป็น Fennec เนี่ยทุกคนน่าจะรู้กัน เร็ว แรง คล่องตัว จี๊ด ไม่ว่าจะแต่งรถอะไรแค่ไหน แม่งก็ยังจี๊ดยังเก่งอยู่ และอย่างที่บอกครับ ระยะกลางระยะไกลคุมอยู่นะครับ แม่งซัดได้ทุกกระบอกนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แต่พอ หลังๆเนี่ย meta เนี่ยมันกระจัดกระจายมากขึ้น เจอ เอ็ม จี เจอ Chopper เจอ เอ เอ็ม โฟร์ เจอ โอเดน อะไรพวกนั้นในระยะไกลจริงๆ นะครับ เอส เอ็ม จี ก็ยังเป็น เอส เอ็ม จี อยู่นะครับนะครับ ก็คือมันได้แค่ใกล้กับกลางแบบ คือสุดยอดแล้ว แต่ไกลบางทีก็ต้องให้พวกนั้นไปนะครับเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็คือ เอส เอ็ม จี เนาะ ก็ต้องพูดนี้ก่อน แต่ถ้าจังหวะดีเปิดก่อนเสี้ยววิ มันซัดได้ทุกปืนนะครับ มันเกรียนมากๆนะครับเนาะ แล้วก็ของแต่งเนี่ยผมก็ใช้เซตนี้ตลอดตั้งแต่เกมเปิด ไม่ใช่เกมเปิดตั้งแต่มันเข้ามาเลยนะครับ และไม่เคยเปลี่ยน เพราะผมมองว่าเป็นเซตที่สมดุลที่สุดแหละ ทุกคนไม่ว่าจะคุมปืนเป็นหรือคุมปืนเก่งไม่เก่งยังไง เซตนี้เล่นได้หมดนะครับ เพราะว่า Heavy Barrel นะครับลดแรงดีดแนวตั้ง Heavy Handle แรงดีดแนวตอนแนวตั้ง โอ้โห ครบเครื่องไม่รู้จะครบยังไงแล้วนะครับ ควบคุมมา ห้าสิบเจ็ด อะแม่งนิ่งกว่า เอ็ม จี สี่สอง ด้วยมั้ง อาจจะหยอกๆนะ แต่ถ้าเล่นจริงๆ ผมมองว่า เอ็ม จี สี่สอง ก็ยังคิงอยู่ในเรื่องความนิ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ มันไม่ต้องพูดเยอะ ปืนที่มันครบเครื่องทุกด้านนะครับ เอส เอ็ม จี ข้อเด่นคืออะไร เร็วแรงคล่องตัวครับ มันเน้นที่จะเล่นได้แบบความคล่องตัวสูงๆอยู่แล้ว การที่มันเด่นกว่าคำนั้นไปเยอะเนี่ย เด่นกว่าจุดเด่นของสายปืนเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่โกงมากๆ วี เอ็ม พี ผมก็ยังมองว่าเป็นปืนที่อยู่ยาวๆนะครับ ถ้ามีงบจะจัด skin ผมมองว่าคุณได้ใช้จนเบื่อ ได้ใช้จนแบบเอือมอ่ะ ผมบอกเลยนะครับ เพราะว่าเป็นปืนที่เกรียนจริงๆ โกงมากๆนะครับ เนาะ ถ้าชอบครบเครื่อง วี เอ็ม พี ตอบโจทย์สุดนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่แต่แต่ถ้าอยากได้แรงๆ feel แบบโอเดน feel แบบแวนวอลอะไรพวกนั้นนะ เล่นอะไร ข้างๆกันเลยครับ มันคือคู่หู คู่เกรียน คู่นรกประจำเกมเลยนะครับ ยู เอ เอส ไนน์ ครับ ยู เอส เอส เก้า นะครับ ลิ้นชอบพันเวลาพูดชื่อปืนนี้นะครับ เรียกว่า ยู เอส เก้า แล้วกัน อุด อุดเก้า อุดเก้า ผมเรียกอุดเก้าแล้วกันนะครับ มันจะได้ง่ายๆเนาะ ลิ้นมันชอบพันนะครับ เวลาพูด ยู เอส เอส นะครับ อุดเก้าเนี่ย เราบอกอีกก่อน ปืนน่ะ มันมาก่อน วี เอ็ม พี ถึง วี เอ็ม พี จะมาแรงแค่ไหนนะครับ ครบเครื่องมาจากฟากฟ้าในก็ตาม แต่ผมบอกเลยว่า damage ก็คือทุกอย่างครับในเกมนี้นะครับ เอ่อ ถ้าเทียบให้เห็นภาพ เอ็ม โฟร์ มาที่หลัง แบบเป็นปีๆเลยนะ มาที่หลังโอเดน แต่โอเดนยังแรง เกิดอะไรขึ้นครับ โอเดนยังสบายๆครับ ถ้าเล่นแล้วเข้ามือนั่นเองนะครับ damage คือทุกอย่างจริงครับ ปืนในเกมนี้นะครับ ยู เอ เก้า เนี่ยนะครับ หรืออุดเก้าเนี่ย แรงจับใจครับ และเป็นปืนที่ยิงไกลได้ดีนะครับ กระสุน คือมันครบเครื่องทุกอย่าง กระสุนวงกระสุนไว คล่องตัว จี๊ดจ๊าดครบหมดนะครับ และเป็นปืนที่โดน nerf มาประมาณ สองสาม รอบแล้ว แต่เอาไม่ลง เพราะว่า มัน nerf ไม่ถูกจุดนั่นเองนะครับ เรียกว่าฆ่าไม่ตาย ฟันไม่เข้าอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับ ของแต่งหลักๆเนี่ย ถ้าเน้นจริงๆ ก็จะเป็นลำกล้องคาร์บายโปรเป็นลำกล้องที่ดีที่สุดของเขานะครับ และแนะนำว่าควรจะใส่ แล้วก็แม็กตัวนี้แนะนำว่าควรจะใส่นอกนั้นตามใจนะครับ การที่มันเป็นปืน meta นะครับ ของแต่งเนี่ยมันโกงด้วยตัวของมันนะครับ ถ้าเราใส่ของแต่งที่มันดีของมันอีกก็จะโกงไปใหญ่นะครับ ปืนนี้นะครับเป็นปืนเดียวที่ ยิงหัวแล้วสูสีกับโอเดนนะครับ โอเดนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านัดเดียวตายไหมแต่น่าจะเกือบตายแต่ปืนเนี้ยเป็น เอส เอ็ม จี ที่ยิงเคาะหัวสองเม็ดดับนะครับและยิงตัวสามนัดตายนะครับ เรียกว่าถ้าซัดในระยะไกลแบบ ระยะแบบ เกือบเกือบยี่สิบเมตรหรือยี่สิบเมตรไปเนี่ย สูสีกับโอเดนได้เลยนะครับขอให้อยู่ว่าใครจะเปิดก่อนหรือในเสี้ยววินั้นใครที่ไม่พลาดเลยเนี่ยเรียกว่าสูสีกับโอเดนในระยะยี่สิบเมตรเลยนะครับแต่ระยะที่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรเนี่ยโอเดนมันสองนัดตายไงมันก็จะมีแต้มต่อเนาะบางอย่างนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณผู้ชมละกันว่าจะยังไงนะครับ คือผมพูดในโอเดนไปเยอะแล้วกับ เอ็ม โฟร์ โอเดนเนี้ยผมเปรียบเทียบไปเยอะแล้วการที่มาพูด วี เอ็ม พี กับ อูดเก้าเนี่ย คุณผู้ชมน่าจะต้องไม่ต้องคิดอะไรมากแหละก็น่าจะทรงคล้ายๆกันไม่น่าจะแบบลำบากในการคิดอะไรขนาดนั้นแหละนะครับ ก็เรียกว่าถ้าสาย damage แบบสุดตรง ยู เอส เก้า หรือ อูดเก้าเนี่ยมันยัง king นะครับ วี เอ็ม พี ถ้าโดนก็มีสิทธิ์โดนนะครับถ้า ยู เอส เก้า พลาด วี เอ็ม พี ก็มีสิทธิ์ได้อะไรประมาณนี้ นอกนั้นเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะสำหรับ เอส เอ็ม จี Switchblade เล่นได้ครับเป็นปืนที่ครบเครื่องก็ยังเก่งในรูปแบบของมันอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าชอบหรือเปล่านะครับ ซี บี อาร์ โฟร์ ก็ยังเก่งครับผมเรียกว่ามัน buff กลับมาในร่างทองของมันตั้งแต่สมัยก่อนก็ว่าได้นะครับแต่การที่มันมี วี เอ็ม พี ยู เอส เก้า อยู่นะครับ มันค้ำหัวอยู่ไงมันเลยเกิดยากนะครับแต่จริงมันเก่งเหมือนแต่ก่อนที่มันเคยเป็น meta นั่นแหละเฟนิกครับ ผมให้จี้ meta จี้ วี เอ็ม พี นะจี้ วี เอ็ม พี แต่ถ้าเจอพวก ยู เอส เก้า อะไรพวกนั้น ก็มีบ้างที่พลาดนะครับมันไม่ได้ทรงพลังเหมือนแต่ก่อนแล้วตั้งแต่มี วี เอ็ม พี เนาะก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับข้อเสียมันมหาศาลอยู่ที่คุณจะชอบอยู่ที่คุณใจรักหรือเปล่านั่นเองนะครับ คิว คิว ไนน์ เป็นปืน เอส เอ็ม จี ที่ผมมองว่าครบเครื่องเล่นง่าย นะก็ยังเล่นได้สบาย นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วครับ พี ดับเบิลยู ห้าสิบเจ็ด ก็ยังใช้งานได้นะครับแต่รูปทรงเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบอะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อมาลูกซองกับ Marksman เนี่ยผมความรู้น้อยนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับแต่เห็นเล่นใน rank จริงๆเนี่ยผมเห็น เค อาร์ เอ็ม เนี่ยอันดับหนึ่งนะครับ Striker เนี่ยมีเล่นกันเยอะแล้วก็พวกแจ็คสิบสองเล่นกันเยอะคือหลังๆเนี่ยลูกซองเนี่ยเขาจะเล่นลูกซองรัวกันซะส่วนใหญ่เนาะใน rank นะครับ ส่วนมากที่เจอลูกซองนะแต่ถ้าใน rank สูงจริงๆ top จริงๆเขาก็ยังมั่นใจใน เค อาร์ เอ็ม อยู่นะครับเพราะว่านัดเดียวดับนะครับสิบห้าเมตรถ้าซูมจังหวะดีๆ quick scope ยิงดีๆ ตายเลยนะครับและมันเล่นได้เกียร์เล่นได้ง่ายกว่าพวก ตะไนอะไรพวกนั้นที่มันนัดเดียวตายเหมือนกันเนาะเพราะว่าลูกซองเนี่ยลากเป้าให้ตรงเดินให้เป็นจุกให้ได้นะครับแล้วก็ลากเป้าให้ตรงแค่นั้นครับไม่ต้องคุมต้องหาอะไรเลยนะครับขอแค่คุณให้ลากเป้าให้ตรงเดินให้เป็นเล่นให้ได้จุกให้พอนะครับ แต่พูดมันเหมือนจะง่ายเนาะแต่เล่นจริงๆไม่ยากนะครับผมก็มีแซมๆไปเล่นบ้างก็สนุกดีนะครับ วงเล็บถ้ายิงได้นะแต่ถ้ายิงไม่ได้แม่งหัวร้อนแล้วก็เป็นภาระทีมมากๆนะครับ ต่อมา Marksman ครับ ผมไม่เจอปืนไหนเลยครับ Marksman นะครับ นอกจาก Type หกสาม เรียกได้ว่ามันเป็น เอส เค เอส อัปเกรดแล้วกันครับ อารมณ์เหมือน Fennec แต่มี วี เอ็ม พี มาแทน อ่า ประมาณนั้น แต่ก่อนเนี่ย ถ้า Type หกสิบ Type หกสามยังไม่มา เอส เค เอส แม่งราชาในสายนี้เลยนะครับ แต่พอมันมี Type หกสามมาเนี่ย ทุกด้านนะครับ มันโดน โดนหมดเลย เอส เค เอส โดน Type หกสามแดกขาดเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า เจอทีไรแล้วเจอคนเล่นเป็นนะครับ มันสู้ได้ทุกกระบอกในเกมนะครับ ไม่ว่าคุณจะ meta เมตู้อะไรของคุณนะครับ สู้ได้หมดนะครับ เป็นสายที่ คือผมบอกเลยว่า snipe shotgun Marksman เล่นเป็น meta คุณไม่ต้องสนใจครับ คุณจับ ปืนนั้นตลอดชีวิต จนกว่าเกมจะปิด จนกว่าเกมจะพังเลยก็ว่าได้นะ มันสู้ได้หมดนะครับ มัน overpower ก็จริง มันโกงก็จริงนะครับ พวก shotgun Marksman sniper เนี่ยมันโกงจริงโกงมากนะครับ แต่ผู้เล่นก็ต้องขับประสิทธิภาพมันออกมาให้ได้เหมือนกันนะครับ มันเป็นปืนที่ค่อนข้างพึ่งพาผู้เล่นสูงมากๆ ผมเลยไม่ค่อยมีความรู้เพราะผมก็ไม่ได้ช่ำในสายสามสายนี้ขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นปืนที่ถ้าคนเล่นเก่งแม่งโกง ถ้าคนเล่นกากคือภาระนะครับสามสายนี้เนาะ นอกนั้น เอส เอ็ม จี แอล เอ็ม จี เอ อาร์ เนี่ยดูจะเข้าถึงง่ายกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ช่ำชองสามสายนั้นนะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะนานมากในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมอธิบายแบบ เต็มเหนียวเลยนะครับ เพราะว่าซีซั่นแปดซีซั่นเก้าซีซั่นสิบเนี่ยมันอัพมาเนี่ยมันใกล้ๆกันหมดเลยกระเถิบนิดกระเถิบนิดกระเถิบนิดเนี้ยใน meta นะครับ ผมก็ต้องทำอะไรให้มันแบบคุณผู้ชมเห็นภาพง่ายๆว่าซีซั่นสิบเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างไปจริงๆบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์ถามด้านล่างได้เต็มที่เลยนะครับ หรือผมผิดพลาดประการใด ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ติชมกันได้คอมเมนต์เต็มที่เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าหาร้านเติมเกมฝากไปด้วยนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปเติมร้าน Richman Shop กันด้วยนะครับ